สวัสดีครับพบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวการอัปเดตใหม่กันนะครับผมมีอะไรบ้างมาดูกันนะฮะอย่างแรกครับผม แคปซูลใหม่ครับนี่รับตรุษจีนนะครับผมก็ตัวนี้มันหาซื้อได้ในราคาพันเพชรนะครับผมพัน metal นะครับ แล้วก็มีสูตรเหมือนที่แจกรายวันด้วยแล้วก็แจกอ่าโดยการทำสะสมภารกิจด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ครับ แมกมาดากูลพร้อมรบครับผมพร้อมมีดบุมแมลงคืออาวุธของตัวของไอตัวกุ้งใน เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมากาชากันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายส่วนหนึ่งครับจะเป็นกิจกรรมใหม่ X DiVE แข่งขันความเร็วสุดขีดนะครับผมก็จะมาจับเวลาแข่งกันนะว่า เราจะได้เวลาดีไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวที่อ่าว่องไวที่สุดสำหรับผมแล้วกันเนาะนะครับ เพราะเซโร่เนี่ยว่องไวมากนะครับผม แต่ว่า เราต้องเร็วกว่านั้นนะครับโดยการเราเปลี่ยนการ์ดก่อนนะครับผม อ่าเราจะไปเอาการ์ด speed ของ Rockman มาไปไหนวะ นี่ใบนี้นะครับ เอาใช้ไม่ได้ ต้องเขียวต้องอ่า ฟ้าเขียวแฮะอดไม่ได้ครับอืมไม่ดีไม่คุ้มแต่อันนี้ก็เร็วอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรฮะลองดูครับแล้วเราก็จะติดปืนที่เร็วที่สุดนะครับผมในสามย่านนะครับแล้วก็ดาบกันนะครับผมเราจะมาดูว่าผมสามารถ ทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่ครับในครั้งแรกนะครับผม ไอ้หมดเร็วๆผมไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ก็ทำไว้เป็นพิธีแล้วนะครับ เฮ้ยมีศัตรูด้วยเหรอตรงเนี้ย เดี๋ยวมีทางให้แยกให้เลือกครับ โอ้ยมีตายเนี่ย ก็ตายครับ โอ้ค่อนข้างค่อนข้างโหดนะเนี่ย อ่าค่อนข้างใช้พลังเขาเรียกว่าอะไร อ่าต้องตั้งใจเล่นพอสมควรนะครับ โอเคเราพอเห็นภาพแล้วว่าด่านเป็นยังไงครับ ผมว่าเล่นเซโร่ได้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าผมต้องเฝ้าเราต้องใช้ท่าไอ้ต่อยพื้นก่อนเพราะว่าหลายๆจุดเนี่ยผมโดน damage เยอะมากครับ แล้วก็อย่าใช้แต่ปืนลมอย่างเดียวนะครับผมต้องใช้ดาบด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เจออ่าจุดที่คาดการณ์ไม่ถึงเหมือนกันอ้าวเนี่ย จริงๆเราใช้นั่นก็ได้นี่หว่า จะตายแล้วครับ เอ้ผมพลาดตรงไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ เรามีเลือดเราไม่ควรไปนะ โอ้ยังเจอศัตรูอีกตัวหนึ่งฮะ ถือว่าใช้เวลาช้าครับ หนึ่งนาทีสิบสามวิแน่ ใช้เวลาเยอะมากครับผม ตะกี้ผมเล่นพลาดประมาณสามสิบวิอะนะครับผมคิดว่าน่าอยู่ประมาณสี่สิบวิครับที่เล่นได้เนาะแต่ว่าอันดับผมว่าแย่ ร้อยสี่สิบเอ็ดครับเนี่ยแย่จริงด้วยครับ แต้มสะสมสามหมื่นเลยเหรอ ก็เกือบจะครบแล้วนี่หว่า เอ้าเหรออ๋อ แสดงว่าก็ไม่ได้อันนั้นขนาดนั้นครับ
ですよ。
ถ้าเก็บอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วฮะ ถ้ามันได้เปอร์เซ็นต์โบนัสด้วยนะ นะครับผม จริงๆผมควรจะเล่นตัวอ่า เซโร่แบ็กเซโร่นะครับ เพราะว่ามันมันเก่งกว่า แต่ว่านั่นแหละผมไม่มีตัวของเกราะไง เวลาใช้ท่าแล้วครับ
私がい
ก็จะลำบากนิดนึงนะครับผม โอเคเราไปกาชากันดีกว่า นะครับ มา จริงๆผมไม่อยากกาชานะผมก็จะเก็บ สองหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ แต่ว่าเนี่ย คุณก็ออกแบบเกมมาล่อลวงเนี่ย เกลือด้วยเห็นไหมสุดยอด อ้าวเฮ้ย มันคืออะไร มันคืออะไร อ๋อ มันคือลูกเล่นหลอกครับผม เหมือนจะเกลือครับ แต่ไม่เกลือครับ มีเปิดแล้วแอบปิดด้วยนะ เลเซอร์ทำลายล้าง เอามาทำไมนะครับ ก็เอามาใช้เล่นแล้วกันเนาะ นะครับผม คือไม่ได้อยากได้อันเนี้ยตอนเนี้ยครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ผมอยากรู้มันคืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะเสียสละนะครับผมในการที่จะ
報酬があるみたいです。
กาชาให้ทุกคนดูนะ ผมว่ามันมีของใหม่มาเนี่ยครับ คูปองพิเศษนะครับผมมา เรามาดูกันว่ามันมันคืออะไรกันนะครับ เขาจะแจกอะไรกันเนาะมาดูกันครับ เกลือนี่หว่า ไหนบอกว่า S ไง โอ้โห ไม่เห็น S เลย ได้ A มาสามอันครับ อ๋อก็คือแจกปกตินั่นแหละครับผม มันก็คือการกาชาปกตินะครับผม อ่า ไหนบอกชิ้นส่วนเกรด S ที่สอดคล้องคูณห้าไง ไม่เห็นมีสอดคล้องคูณห้าเลย มามามา อีกทีนึงก็ได้มาครับ แสดงสปิริตกันครับผมมา ทำไม่ได้ S อีกทีนี่สงสัยจะต้องร้องเรียนแล้วนะครับ เนี่ยเห็นมันไม่ได้เนี่ย ไหนเกรด S ไหน คุณหลอกดาว ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ โหได้แต่ของกากด้วยนะไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรที่มันสมตัวอย่างให้เลย นะครับ รางวัลใหญ่ระดับ S ทั้งหมด ผมไม่เห็นมีสดเกรด S อันเลยอ่ะเนี่ยมีปัญหาแล้วเนี่ย นะครับผมต้องร้องเรียนแล้วนะครับผมอ่าแต่ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปหน้าจะเล่นเกมอะไรนะครับจะรีวิวอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ เกลือไปก่อนนะครับผมเราเจอกันครับผม